มีเรื่องมงคลเรื่องหนึ่งนะคะพอดีช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่เมืองค่ะส่วนตัวนะคะเป็นคนเหนือมีน้องเขยเป็นคนอีสานนะคะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งวันหนึ่งนะคะน้องเขยมาเที่ยวบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่เมืองค่ะและก็ได้ชวนนะคะให้ไปทำบุญ9วัดซึ่งก็จะมีเคล็ดลับนิดนึงค่ะในการทำบุญนะคะเขาบอกว่าพี่ต้องไปทำบุญกับวัดที่เปิดโบสถ์หรือวิหารซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่มงคลมากๆซึ่งก็จะมีบางวัดนะคะโดยเฉพาะโบสถ์ค่ะปกติแล้วจะไม่เปิดโบสถ์ให้นะคะซึ่งโบสถ์ส่วนมากก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะเป็นที่บวชพระใหม่ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นมงคลมากๆค่ะเพราะบริเวณโดยรอบของโบสถ์นะคะจะมีการฝังลูกนิมิตและส่วนมากวัดทางภาคเหนือในวันที่15 เมษายนจะเปิดให้คนส่วนมากเข้าไปกราบไหว้บูชาทำบุญในโบสถ์นั้นได้นะคะซึ่งก็เป็นความเป็นมงคลมากๆน้องเขยก็ชวนไปทำบุญ9วัดค่ะถือเป็นความเป็นมงคลมากๆเลยนะคะปีใหม่เมืองนี้นะคะหรือว่าวันที่15วันพญาวันนี้ใครนะคะที่อยากทำบุญลองค่ะไปทำบุญ9วัดดูนะคะลองไปหาดูนะคะว่าวัดไหนที่เปิดโบสถ์ให้สามารถเข้าไปไหว้พระแล้วก็ทำบุญได้ลองใช้เคล็ดลับนี้เสริมความเป็นมงคลดูนะคะทำบุญ9โบสถ์จะเสริมความเป็นสิริมงคลมากๆในวันที่15 เมษายนวันปีใหม่เมืองหรือที่ชาวเหนือเรียกว่าวันพญาวันค่ะ